พ่อพ่อมาดูข่าวนี้ ลูกหนี้โหดรุมกระทืบเจ้าหนี้ สงสัยเขาพากันหมั่นไส้เอา
เสเดี๋ยวนี้ รุมกระทืบเจ้าหนี้วะตีโค้ยกระจอกดอก รุมแบบนั้นพ่อยังผู้เดียวบนตัว
พ่อคนเดียวเนี่ยนะ
เออพ่อผู้เดียวนี่แหละ
ป๊าดก็จะเก่งแท้ เล่าให้ฟังหน่อย
มือนั่นตีพ่อว่าจะไปยืมเงินซ้ำฮอดบ่ได้ยืมฟ้าวแล่นมาเอามาใส่ตีนใส่มือพ่อบนตัว
เป็นไงต่อละบัดนี้
เอา เปิดหัวเข้าไปว่าล่ะเอื้อนใส่ไผบ่มีไอ้นี่เขาบึ้มเข้ามาแล้ววะนี่แม่บึ้มก็ย่องกันมวนกรุ๊บเลยเว้ย
โอ้ พ่อคือจะเก่งคักแท้
ว้ายเขาสามหมดแล้วพ่อหนึ่ง ในห้องน้ำกันแซวแซวซัวสิบ่ดึงกันว่านั้นเลือดตัวยางว่าพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ พ่อคนเดียวเขาสามคนเนี่ยนะ
เออ สามตัว
เอ้า ก็สิได้เอิ้นเป็นโต
เอา ก็อีขาวเมลกวันนอนเตะทองรถหัน บักไล่กับบักดำจะมาทางไหนเนาะ ย่องกันม้วนกุ๊บพุ่นแล้วล่ะ
เอ้า เว้าอยู่นี่มันหมาติเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ย ฟังตั้งนานนึกว่าคน พ่อนี่ก็ได้เนาะ
เป็นได เก่งบ่พ่อ
โอ้ย ว่าแม่นสิเก่ง